เอาละครับก็สวัสดี คนดูทุกคนนะครับ อยู่กับผมตาหนึ่งทำเองตัวเองเพราะไม่มีใครดู อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Lost Light นะครับผมเป็นเซิร์ฟทดสอบอีกเช่นเคยครับ ทดสอบมานานมากแล้ว ก็ มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่นะครับผมถ้าใคร เลิกเล่นไปแล้วแล้วก็ อยากจะกลับมาเล่นก็ลองมาเล่นดูสำหรับคนใหม่นะครับ ก็ วันนี้แนะนำนะครับ ไม่มีปืนนะครับผมอย่างไม่มีปืนไม่มีตังค์นะครับผมในการลงครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะต้องใช้ตังค์นะครับผมในการลงนะครับ อ่าบางทีต้องอ่าเติมเลือดเติมอาหารอะไรอย่างเงี้ยก่อนลงบางทีห้าหกพันหมื่นหนึ่งแล้วแต่นะครับ จะลงตัวเปล่าก็ได้นะครับ แต่ว่า พี่มีแนะนำนะครับ ลงไปปุ๊บได้ปืนเลยนะครับผมอ่าแล้วเรามีปืนลงด้วยโดยไม่เสียสักบาทนะครับอ่าและสามารถที่จะเก็บมาใช้ใน อ่ารอบต่อไปได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับอันนี้คือชุดเต็มที่แต่งนะครับผมก็เป็นเกราะ เกราะสี่นะครับหมวกสี่ เป็นปืน เอ เค เจ็ดสี่ เอ็ม นะครับผมก็แต่งชุดครบนะครับนิ่งนะครับผมโอเค แต่ว่าถ้าไม่มีปืนล่ะทำยังไงตังก็ไม่มีครับผมอยากจะเก็บตังนะครับผม ลงตัวเปล่าแต่ไปฟาร์มได้ตังกลับมาเอาปืนมาขายได้แต่ปืนที่ได้มานะครับจะไม่สามารถเอาไปขายลงใน อะไรอะ ลงในตลาดมืดได้นะครับแต่ถ้าฟาร์มจากในแมปเอาเข้ามาอันนั้นขายได้ โอเคครับสำหรับในการลงนะครับผม เหมือนเราลงตัวเปล่าแต่เรามีปืนเลยพูดง่ายๆเลยนะครับผม อ่าน้องๆเห็นมุมขวามือเอ้ยซ้ายมือนะครับเดี๋ยวพี่วงไว้ให้ตรงนี้นะครับอ่าเป็นรูปลูกศรไขว้กันเนี่ยเรากดไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเป็นบอทนะครับเนี่ยจำหน้าตาไอ้พวกนี้ได้ไหมก็คือบอทนะครับแล้วปืนนี่ครับนี่ได้ A ได้ เอ็ม โฟร์ เลยนะครับผมแต่ไม่มีหมวกมันจะไม่แต่งชุดครบนะ ถ้าเราไม่อยากได้ปืนนี้เรากด reset ตรงด้านล่างนะครับเป็นลูกศรไขว้กันเหมือนกันจะเขียนว่า ห้าพัน เอ้ย ห้าหมื่น เนี่ย โอ้ย พูดจนน้ำลายติดคอเลย ห้าหมื่น เนี่ยเรากดหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะเปลี่ยนปืนหรือเปลี่ยนเซตให้เราทันทีบางทีก็จะเจอเกราะสี่นะครับปืนก็จะประมาณ เอ เค ธรรมดาอ่า เอ็ม พี ไฟว์ อะไรประมาณนี้ อันนี้ได้ เอ เค ไอ้อันนี้ อันนี้ได้ เอ็ม โฟร์ แต่ไม่มีเกาะ มีแต่มีกระเป๋าให้ ก็สามารถเอาลงไปปุ๊บแล้วเอากลับมาใช้ในแมปต่อไปได้นะครับ แล้ววิธีการลงอันนี้นะครับ มันลงได้สี่ครั้งต่อวันนะครับ อ่า ตรงมุมขวามือที่ก่อนที่จะกดเปลี่ยนเป็น มุมซ้ายมือ ทำไมชอบพูดขวามือ มุมซ้ายมือนะครับ มันจะมีเห็นไหมสามทับสี่ คือพี่เล่นไปละรอบหนึ่ง เมื่อกี้ได้ เอ เค แต่ง อ่า กลางๆมานะครับผม อันนี้ได้ เอ็ม โฟร์ รอบนี้ได้ เอ็ม โฟร์ นี่ แต่ไม่ได้แต่ง แค่ เอ็ม โฟร์ ก็ดีแล้ว เราก็มาแต่งเอานะครับ เนี่ย แต่ว่าไม่สามารถที่จะขายได้นะ กระบอกนี้เท่ากลับมาได้นะครับผม จะไม่สามารถขายได้ ในตลาดมืด แต่กดขาย กดขายในคลังได้เลยนะครับผม แต่ก็จะได้ตังค์น้อยนะ พูดง่ายๆ ก็คือ เอ็ม โฟร์ มันแพงอยู่นะครับ อ่ะ แล้วเราก็กดเริ่ม นะครับ กดเริ่มนะครับ มันเราไม่สามารถได้ใส่ชุดอะไรได้อยู่แล้ว อ่ะ เราเลือกแมป แนะนำเลยครับ เป็นแมปแรก บี เอ เอส นะครับ อ่ะ ลงไปคนเดียว ไปเลยนะครับ โอเค เราลงมาแล้ว เราก็เป็นในสถานะบอทนะครับ บอทมันก็จะไม่ยิงเรานะ ถ้าเราไม่ไปยิงเขาก่อนนะครับผม และแนะนำเลย ถ้าอยากจะฟาร์มนะ ก็ฟาร์มนะครับ แต่ใครจะออก ออกเลยนะครับ แต่พี่จะเข้ามาแล้วพี่ก็จะออกเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ปืน เอ็ม โฟร์ ไปแต่งเล่น ในแมปต่อไปนะครับ เมื่อกี้คนปาระเบิดใส่เรา พี่หนีเลยนะครับ ออกเลยดีกว่า เนี่ย บอทมันจะไม่ยิงเรานะครับ มีคนปาไอ้นี่ <laughs> เมื่อกี้บอทมันวิ่งผ่านแล้วด้วยมันยิงอัตโนมัติ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ อ่า แล้วก่อนอื่นนะครับ นี่ พอถึงหน้าตานี้นะครับ อย่ากดออกคลังนะครับผม อย่ากดออกคลังนะ อันนี้อย่ากดออกคลังนะครับ แนะนำนะครับ อย่ากดออกคลังแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ อย่ากดคอมเพนอะไรข้างบนเนี่ย มุมขวาบนเนี่ย อย่านะครับผม เรานะครับให้เลือกนะครับ หาสถานที่เก็บปืนของเรานะครับ อ๋อ เมื่อกี้ อ่า นี่พี่มีกระเป๋าวันนี้อยู่ ก็ลากปืนมาเก็บ เก็บในคลังเราให้ได้นะครับ ก็คือต้อง ต้องเก็บในคลังเราก่อนนะ ของที่เอามาเนี่ย ถ้าไม่เก็บในคลังนะครับ มันจะหายไปเลยนะครับผม กระเป๋า ช่างมัน กระเป๋า ยา ยาเก็บได้ไหม มีช่องว่างไม่เก็บไหม หาช่องว่างเก็บยา โอเคครับไม่เป็นไรยา ก็พอเสร็จเราเก็บอะไรหมดแล้วนะครับ ต้องเก็บออกมาให้หมดตัวนะ ถ้าเราจะต้องการ ถ้าเราไม่เอา มาใส่คลังนะครับ พอออกไปปุ๊บปืนมันจะหายไปเลยนะครับผม มันจะไม่อยู่ในตัวเรา มันจะรีเซ็ตชุดใหม่ให้เรานะครับ กด อ่า โอเคครับ เราก็ออกมาจากหน้าต่าง เมื่อกี้นะครับผม อ่า ตอนนี้เห็นไหมครับ อ่า เราได้ปืนใหม่นะครับผม นี่เป็นกระบอก อาร์ พี เค นะครับผม ก็ เอ โฟร์ เมื่อกี้ก็หายไปแล้ว เพราะว่าเราเก็บไว้ในคลังนะครับ มาดูนะครับ อ่า ถ้าเราไม่เอาของในตัวออกเมื่อกี้นะครับ นี่เห็นไหม เอ็ม โฟร์ ยังอยู่เห็นไหมครับ ถ้าเราเอา ถ้าเราไม่เอาของออกเมื่อกี้ มันจะรีเซ็ตใหม่หมดเลยทั้งตัวนะครับ เนี่ย มันก็จะกลายเป็นชุดใหม่ให้เราเลยนะครับผม เนี่ยกระบอกนี้ผมชอบมากนะครับ อาร์ พี เค นะครับ แต่งแบบ อย่างนิ่งนะครับผม แต่งไม่เยอะนะครับ แต่งไม่เยอะก็นิ่งแล้วนะครับ ไม่เหมือน เอ็ม โฟร์ เอ เค นะ โหแต่งไอ้นี่อย่างไอ้นี่เลย เปลืองมากนะครับผม แนะนำนะ อาร์ พี เค นะครับ แต่งง่ายแล้วก็นิ่งด้วย ถ้าใครจะแต่งนะ อ่ะ เรามาพูดถึงเรื่องนี้นะครับผม แหม เมื่อกี้ ปืนนะครับ เราเอามานะครับผม ที่เราเอามาเมื่อกี้ เราจะไม่สามารถที่จะขายได้นะครับ เอ็ม โฟร์ เนี่ยครับผม จะไม่สามารถที่จะขายในตลาดมืดได้ แต่สามารถที่จะขายในคลังได้เลยนะครับผม แต่มันเสียดายเนาะ เพราะเป็น เอ็ม โฟร์ นะครับผม เราก็เลือกเอานะครับผม จะสุ่มก็ได้นะครับ กด ห้าหมื่น ห้าหมื่น ต่อครั้งนะครับ มันสามารถที่จะเล่นได้ครั้ง ไอ้วันละสี่ครั้งนะครับผม อ่า เมื่อกี้ที่เล่นไปแล้วอย่างที่บอกนะครับ เหลือสาม ตอนนี้ก็เหลือสองละ อ่า เราก็ก่อนอื่นนะ ก่อนที่เราลงเราต้องเคลียร์คลังของเราก่อนนะครับ ให้ว่างนะครับ ให้ว่างเยอะๆ ให้คิด คิดว่าปืนสักสองกระบอก อ่า ใส่ปืนสองกระบอกมันใช้ทั้งหมดกี่ช่องกี่ช่อง หมวกเกาะอะไรเงี้ย เว้นเอาไว้เยอะๆ พอสมควรนะครับ อ่า ถ้าเราไม่มีนะครับ ไม่มีที่ว่าง เราจะไม่สามารถที่จะ เอาของออกจากตัวแล้วมาใส่คลังได้ ไม่งั้นจะรีเซ็ตหมดนะครับผม อย่าลืมข้อตรงนี้นะครับ มันจะรีเซ็ตหมดแล้วเราจะเสียดายนะครับ ลงไปฟรีๆนะครับ ได้แค่สี่ครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับผม อ่ะ สำหรับมือใหม่นะครับ ตังค์ไม่มีนะครับ งบน้อย หรืออยากจะเก็บตังค์เก็บปืนนะครับ เก็บปืนดีๆเอาไว้เล่นใน อ่า map ปกตินะครับ อ่า map นี้นะครับ ถ้าเราเล่นตัว bot เนี่ย มันก็คือตัว bot นะพี่เรียกว่าเล่นตัว bot ถ้าเล่นตัว bot เนี่ย เราจะไม่สามารถได้ทำ quest อะไรก็ได้ quest ตักทุกอย่างอ่ะพูดง่ายๆไม่สามารถที่จะทำได้เลยเนี่ย quest พวกนี้นะครับ เราจะไม่สามารถทำได้ถ้าเราเป็น bot นะ เออเราก็ต้องเอาปืนดีๆจากการเล่น bot เนี่ยไปเล่นในการทำ quest ต่างๆนะครับ เออ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็อยากฝากไว้สำหรับคนใหม่นะครับ ยังไม่มี อ่า ปืนเล่นจะได้ไม่ต้องไปเสียดายไปซื้อปืน หลายๆหมื่นหลายๆแสนมาเล่นแล้วก็ไปตกนะครับ ก็หัวร้อนนะครับผม เอาปืนแบบนี้ไปแต่งไม่กี่หมื่นก็เอาไปลงเล่นได้เลย ไม่ต้องไปเสียดายตังค์ซื้ออีกเกือบเป็นแสนนะ อย่าง เอฟ โฟร์ นี่ก็แพงนะครับ เป็นแสน แสนสองแสนไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ไม่เคยซื้อเหมือนกันพี่ก็ใช้วิธีนี้ในการหาปืนไปเล่นใน map ต่อไปนะครับผม เนี่ย อย่างปืนเนี่ยพี่ก็พอได้มาปุ๊บ มันเป็นชุดเซตเลยนะ บางทีแต่งแบบเจอแต่งก็ครบดีๆนะ แบบเจอดีก็เจอดีไปเลยเนี่ย เนี่ยรอบแรกนะครับ พี่ได้ เอ เค ก็บอกนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหม ได้ เอ เค ก็บอกนี้นะครับ ก็ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่แล้วมาเปลี่ยนท้ายเปลี่ยนไอ้นี่เปลี่ยนใส่ด้ามจับอะไรนิดหน่อยก็ได้ปืนดีๆใช้ในแมปครั้งต่อไปละ เออ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนะครับสำหรับมือใหม่ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ใครยังไม่เคยกดไลค์นะครับ เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะ ยังไม่เคยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดอย่าลืมกดเอาไว้นะครับ อ่า มีการแนะนำคลิปดีๆนะครับ เกมนี้ก็ยังจะเล่นอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะมีลง Badlander ด้วย จะกลับไปเล่นแล้วนะครับ แต่ตอนนี้กำลังหาวิธี <laughs> หาเวลาปั๊มตังค์อยู่นะ ไม่มีตังค์นะครับผม ไม่มีตังค์เล่น ไม่มีตังค์ทำคอนเทนต์เลยนะครับ ปืนเก่าๆที่เคยทำไว้ ดี เอ็ม อาร์ ก็ตก <laughs> ตกหายหมดนะ หมดคลังเลยตังค์แทบไม่มีเลยนะ มีหมื่นเดียวสองหมื่นเองมั้งในตังค์ในเกม Badlander นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เป็นเกมอะไรก็ลองกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ คลิปที่ลงจะได้แจ้งเตือน คุณเป็นคนแรกสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ อ้ออย่าลืมนะครับ ถ้ากดกระดิ่งเอาไว้แล้วนะครับ แจ้งเตือนคลิปแรก นะครับ อาจจะมีคนดูก่อนก็ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าบางทีพี่จะทิ้งคำถามนะครับ จะทิ้งคำถามในคลิป ถ้ามีคนดูจบจริงแบบมีคนดูถึงกลางๆอ่ะ ส่วนมากจะพูดง่ายๆเลย พูดถึงกลางๆกับท้ายคลิปนะครับผม จะมีคำถามแอบแฝงอยู่ จะมีเงินรางวัลให้นะครับ ก็เคยมีเคยทำไปแล้วแล้วมีคนเคยได้แล้ว นะครับผม แต่ไม่มีใครแบบดูไม่จบพูดง่ายๆครับ ที่ทำเกี่ยวกับการสอนต่างๆของเกมนะครับผม อ่า ถ้าดูไม่จบก็มานั่งถามกันว่าอันนี้มันทำยังไง อันนั้นอยู่ไหน อันนี้อยู่ไหนนะครับ อย่างเกม เอ่ออะไร last day นะครับ ดูไม่จบ บางทีดูไม่จบแต่ในคลิปมันมีตอบอยู่แล้ว และถามนะครับ คอมเมนต์ถามว่าอันนี้ทำยังไง อันนั้นทำยังไง แต่ทั้งที่ว่าในคลิปมันมีบอกอยู่แล้วนะครับ ก็แปลว่า ดูกันไม่จบนะครับ ดูกันไม่ละเอียดจริงๆนะครับผม เพราะว่าพี่เป็นคนทำคลิปเกี่ยวกับการสอน ในการเล่นเกมนะครับ ไม่ได้เหมือนช่องอื่นที่จะ ไปยิงไปอะไรไปบู๊ล้างผลาญอะไรประมาณนี้เอาสนุกไม่ไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าพี่เป็นคนเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่เรื่องการเทคนิคอะไรเงี้ย สอนอะไรเงี้ยพอได้นะครับผมก็ทำแนวนี้มากกว่านะครับ ทุกคนก็คนที่ติดตามมาแต่ก่อนแล้วน่าจะรู้นะครับ คนที่อยู่มานานแล้ว ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ผมดูให้จบนะครับผม อยากให้ดูให้จบจริงๆนะครับผมบางทีมันเป็นคลิปน่าเบื่อก็เข้าใจเนาะแต่ว่าถ้าอยากเล่นเป็นจริงๆ อยากรู้อ่ะมันต้องดูนะครับผมถ้าไม่ดู เราก็ไม่รู้ถูกไหมครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ เพียงเท่านี้ครับ พูดเยอะเจ็บคอครับผม ลาไปก่อน สวัสดีครับ